ขอกราบทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะผมนี่เกม Mini World Block Art เหมือนเคยนะผม อ่า ซึ่งก็ที่ผมไม่ได้อัดคลิปนานก็เพราะว่า ก็เพราะว่าไอ้ map ปีใหม่นี่แหละครับที่ผมทำให้ทำให้ผมที่ไม่ได้อัดคลิปนานนะผม map ปีใหม่บ้าๆนี่แหละเออใช่แล้ว แล้วก็ข้างหลังผมมันคือเรือครับผมอ่ะเดี๋ยวผมค่อยพาไปทัวร์นะเรามาสร้างกันก่อน ใช่แล้ว เรามาสร้างกันก่อนนะครับผม โอเค ก็คือที่ผมจะสร้างก็คือที่เตะวอลเลย์บอล ที่โยนวอลเลย์บอลใช่แล้ว อืม แล้วก็เว้นมาสามบล็อกหนึ่งสองสามก็ปั๊บอันนี้เว้นกี่บล็อกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเดี๋ยวผมจะค่อยพาไปทัวร์นะผมหลังจากที่ผมทำไอสนามวอลเลย์บอลนี้เสร็จนะผมอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดวางนี้ปุ๊บกระโดดขึ้นไป เอ่อวางไป วาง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 จึ๊บอ่าขอจึ๊บจึ๊บโอเค แล้วเราก็วางไป มันคือที่ตรวจจับอืมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันคือที่ตรวจจับธรรมดานะผมเออผมนึกว่ามันที่เป็นที่ตรวจที่ที่มันไม่ใช่ตรวจจับลูกบอลเออโอเค แล้วเราก็จะวางว่ะจึ๊บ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 โอเค ก็คือเวลาเราเดินผ่านมันจะเป็นแบบเนี้ย มันจะเป็นคลื่นสัญญาณใช่แล้วอะไรประมาณนั้นถ้าเป็นคลื่นสัญญาณจึ๊บจึ๊บเราสามารถทะลุผ่านได้ลูกบอลก็สามารถทะลุผ่านได้เมื่อกี้ผมทดลองมาเรียบร้อยแล้วโอเค แล้วก็นี่คือจะเป็นประมาณนี้ที่เตะนะผม เตะไปมานู่นนี่นั่น แล้วผมก็ได้ทำนี่ ทะเลนะผมทะเล คือสูงที่ต่ำที่สุดก็คือสามบล็อกเนาะนี่สามบล็อก ก็คือแบบแล้วเกมนี้บอกว่าอาร์มันหนืดด้วยนะเออหนืดอะหนืดมากเลยก็คือถ้าท่านผู้ชมมาเล่นแบบนี้ผมแนะนำว่าให้เล่นหนึ่งบล็อกพอว่าเวลามันขึ้นเนี่ยมันหนืดมาก อือฮึนี่เป็นสองสนามเนาะแข่งกันสมมุติว่าสนามนี้แพ้หรือว่ายังไงก็อะไรประมาณนั้น อ่ะเดี๋ยวผมจะเว้นมาไกลๆไกลๆเลย ไกลเราจะมีสี่สนามแบบให้แข่งกัน อะไรประมาณนั้น เว้นมาไกลๆอันนี้ เราต้องทำทำให้มันตรงๆกัน ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ตรงแล้วมันจะไม่สวย อืม มาเราไปไกลๆก่อนไกลๆประมาณนี้ ได้ปะได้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 หนึ่งเดี๋ยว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 จึ๊บหนึ่งสองแล้วก็เว้นไปเจ็ดบล็อกหนึ่งสองสามหนึ่งสองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนับใหม่สิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดปั๊บอ๋อแล้วก็ผมจะบอกอะไรมันเป็นจุดบั๊กของใน Mini World เว้ยคือแบบจุดจุดบั๊กอะไรเหรอท่านผู้ชมดูขอทรายก่อนทราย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  ทรายอยู่ไหนทรายอยู่ไหนทรายอยู่ไหน น่าจะอยู่ในพื้นฐานปะนี่นี่ ท่านผู้ชมดูนะ เออแป๊บหนึ่ง อืมท่านผู้ชมดูนะ ดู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  ถ้าใน Minecraft อะก็คือถ้าเราวางทรายตรงบริเวณนี้ มันจะตกลงไปใช่ไหมในเกม Mini World ไม่ครับผม ดูจะเกิดอะไรขึ้น ดูนะ มันเป็นกฎฟิสิกส์ที่แบบ แบบขนาดคนที่สร้างกฎฟิสิกส์ขึ้นมาใครนะ ลืม ยังยังหาเหตุผลตอบไม่ได้อ่ะ เออ ดูนะดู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 ผมวางนี่มันไปหล่นตรงนู้น ดูมันสิ จุ๊บ มาดูนะ จุ๊บ เห็นไหม แล้วพอชนกันมันก็แตก โอ้โห มหัศจรรย์จริง โอ้โห สุดยอด สุดยอดนวัตกรรมเกมนะผม อืม เกมดังๆก็เป็นวันนี้แหละครับผม อืม โอ้โห อะไรมันจะเจ๋งขนาดนี้ โอเค เดี๋ยวเราก็มาเว้นสามบล็อก เดี๋ยวเดี๋ยวนะอันนี้หกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอเคเจ็ดแล้วก็เว้นสามหนึ่งสองสาม จึ๊บ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ปัง อืมที่ผมไม่ได้อัดคลิปเพราะว่าก็เป็นเพราะไอ้เจ้าแมปนี้แหละ ไม่ใช่ผมแบบไม่ได้อัดคลิปซะนานแล้วผมจะได้แบบพื้นที่เดียวนะผมได้เยอะแล้วนะผมได้วัดได้น้ำตกได้อะไรกะ ได้วัดได้น้ำตกก็คือโซนร้านค้าก็ใกล้เสร็จแล้วนะผมแต่ที่ผมก็คือโซนร้านค้าเนี่ยที่จริงอ่ะมันควรเสร็จก่อนเพื่อนด้วย ใช่ผมมาทำแบบโซนแบบจากพอทำน้ำตกเสร็จก็มาทำเออร้านค้าแต่ไม่ครับผม โซนร้านค้าเสร็จช้ากว่าทะเลแล้วก็วัดอีก เออ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยแบบ ก็คือรู้จักไหมคนแบบที่ไม่ค่อยชอบอ่ะเออแบบมันแบบไอ้นั่นอ่ะ เนาะ คือมันแบบอะไรอ่ะ คือมันมันต้องใส่ของนู่นนี่นั่นแล้วผมจะทำให้ท่านผู้ชมอ่ะสามารถ เก็บของด้วยใช่สามารถเอาไปทำเองได้แล้วมันต้องเอาแบบ ใส่ เอาหีบอะมาใส่ของอะเออผมก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะแล้วก็คือแบบมันนานอะแต่ผมต้องกดค้างเข้าใจปะเนี่ย คือใน Mini World Block Art ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นยังไงนะผม เวลาผมกดอะมันคือมันเข้ากล่องอะถ้าผมกดทีเดียวให้มันเข้ากล่องไปหกสิบสี่อันมันก็จะหายไปเลย แต่ว่าเวอร์ชั่นเก่ามันไม่เป็นอย่างนั้นอะเออแต่พอเวอร์ชันใหม่สักประมาณที่มี ที่มีแหละ ที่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 ยังไม่ถึงเวอร์ชันเนี้ย สองเวอร์ชันก่อนอะเออสองเวอร์ชันก่อนแล้วก็ตรงนี้เป็นโซนลับนะผม สองเวอร์ชันก่อนอะเออ นี่แล้วนี่ก็คือเรือที่เก็บของอะไรไว้ อาจจะดูน่าเกลียดนะใบเรือ เอออาจจะดูน่าเกลียดหน่อยผมสร้างใบเรือไม่เป็น นะผมอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นแบบเป็นลงเป็นเรืออะไรก็ว่ากันไปนะ มีกงมีกล่องอะไรนะ แล้วก็ตามสถานที่น่ะ ก็คือในแมปผมมาสถานที่หลักมันจะมีอยู่ เออสสถานที่หลักนะ ในแมปผมจะมีอยู่สามที่น้ำตกทะเลแล้วก็วัดนะผมอ่ะ ก็คือสถานที่หลักก็คือที่สถานที่หลักของที่นี่ก็จะเป็นดาบนะผมอ่ะ ก็คือจะเป็นที่ปกป้องนะผมก็อยู่ในเรือนะเป็นดาบ อืม แล้วก็ลงไปก็จะมีกล่องลุ้นของอะไรก็ว่ากันไปให้มาเปิดกันเองผมที่ผมไม่อยากจะเปิดให้นะผม ให้มาเปิดดูกันเอาเองว่าในกล่องพวกนี้มีอะไรนะผมผมใส่ของ ผมใส่ของให้ทุกกล่องนะผมนะ ใส่ของให้ทุกกล่องนะ โอเคเราขึ้นไปขึ้นไปถ้าผมขึ้นไม่ได้ให้เราปิดประตูนี้แล้วก็กระโดดหนึ่งทีนะผมก็จะขึ้นได้แล้ว นะผมนี่แล้วก็เสร็จแล้วนะผม โอเค แล้วก็มันก็จะมีของ rare item ที่ผมได้สร้างขึ้นมานะผมของ rare item ก็ลองไปหาดูนะ อืม กล่องโบนัสเนี่ย ในทะเลอ่ะแป๊บหนึ่ง กล่องโบนัส ที่เป็นกล่องนะ ไม่ใช่แบบกล่องรูปทรงอื่นนะ เป็นกล่องเลยนะ ไม่ใช่กล่องรูปทรงอื่นนะนะ ก็คือจะมีในทะเลเนี่ย ตรงเนี้ยมีหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าที่นะผมในตรงเรือผมจะใส่ไว้อยู่ที่ยี่สิบนะผมยี่สิบที่นี่ห้าแล้วก็เหลือผมใส่อีกสิบอีกสิบห้าที่เนาะ ในอีกสิบห้าที่ก็จะได้แล้ว อืม ใส่สิบห้าที่ อะไรก็ว่ากันไป ก็วิธีการลงเรือนะ ก็ขึ้นบนไดไปตรงนี้ แล้วก็ลงไปได้เลย นะวิธีการขึ้นก็หาวิธีกันเอาเองนะผมผมไม่ใส่บนไดให้ อืม อยากได้ของแรก็ ขึ้นกันเอาเอง เออใส่ใส่บันไดให้หน่อยนะใส่บันไดให้หน่อย สงสาร เออขึ้นกันไม่ได้ตายเลย เออแบบของของในในเรือนี้ของดีด้วยนะผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีประตูนะ ให้ไปหาสวิตช์กันเองนี่ให้ไปหาสวิตช์กันเอาเองนะครับ เพื่อที่จะไปโซนลับนะนี่โซนลับตรงนี้ ตรงก็จะเป็นตรงตรงที่พี่ตรงที่ผมใส่โมเดล ผมทำโมเดลไว้นะ ตรงริมๆนู้น เออใส่บันไดไว้ให้ตรงไหนดีเอ่ย แบบขอว่าแอบแอบใครที่มาดูคลิปนี้นะผมก็จะรู้ว่าบันไดมันอยู่ตรงไหน ใครที่มาดูคลิปนี้นะผมก็จะรู้บันไดมันอยู่ตรงไหนใช่ไหม ก็เอานี่นี่มา นี่มาด้วย เอาไม่เลี้ยว ก็คือใครดูคลิปนี้รู้ปั๊บเลยนะว่าบันไดมันอยู่ตรงไหน นี่ก่อนที่จะมาถึงบันไดก็จะเห็นต้นประตูตรงนี้ด้วยนะ จึ๊บ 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 เคร จึ๊บจึ๊บ อืม อ่า แล้วก็ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ ขึ้นได้ไหมแบบหนึ่งขอทดลองก่อน จึ๊บขึ้นไม่ได้เดี๋ยวผมจะได้ใส่ตรงด้านล่างอีกนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นไหนได้ปะ ขึ้นไม่ได้ โอเค เอาตัวไม้มา คือผมเข้าใจหัวอกคนที่ว่าแบบ เล่นอะไรอะปากัวไม่ค่อยเก่งทำอะไรไม่ค่อยเก่งแบบพวกปากัวแบบปีนบันไดอะไรอย่างเงี้ยผมเข้าใจหัวอกนั้นด้วยใช่ผมเข้าใจ เพราะว่าผมก็เป็นพันนั้นแหละครับผมนี่ ก็จะเป็นเรือประมาณนี้เลย ผมเกลียดใบเรือแต่ผมก็ ทำไงดีอ่ะเดี๋ยวผมก็ไปหาวิธีการสร้างใบเรือให้มันสวยๆกว่านี้ผมจะแล้ว หรือว่าบางทีอาจจะไม่เปลี่ยนมันเลยก็ได้ ผมนี่คือประตูวาร์ปไปยังตรงนู้นนะผม แล้วก็ประตูวาร์ปไปยังตรงที่สร้างโมเดลผมขี้เกียจบินไปบินมาขี้เกียจแอร์มาขี้เกียจขี้เกียจ แล้วก็จะมีตัวนี้นี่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 ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันคือตัวอะไรนะผมแต่เราก็ไม่เอา แล้วกูจะเอามาทำไมก็ไม่รู้นะผมอ่าแล้วก็ เออเมื่อกี้ผมจะทำอะไรเอากล่องมาที่จะใส่เจ้าพวกลูกบอล บอลทะเลลูกบอลชายทะเลอะไรต่างๆคือเจ้าพวกลูกบอลเนี้ยเออเอา ยังไง เออแล้วก็ฟุตบอล เอ้ยฟุตบอลไม่ต้องเอาดิ เอาแค่สองอย่างพอเพราะฟุตบอลเราไม่ได้เอามาเตะฟุตบอลนี่เราเอามาขว้างกันเนาะ บาสเกตบอลกับวอลเลย์บอล โอเค แล้วก็นี่ลูกสนุกนะผมผมก็ไม่เข้าใจว่าลูกสนุกมันใหญ่อะไรขนาดนี้ เอามาด้วยก็ได้นะผมลูกสนุกเพราะว่ามันก็ไม่มีใครรู้อยู่ดีนะผมเอา นี่ไงปืนสูญหาย ปืนสูญหาย ปืนสูญหายไหนนี่ไงปืนสูญหาย ปืนที่แบบนี่นี่คือลูกสนุก นี่คือลูกสนุกนี่นี่นะนี่คือลูกสนุกนะครับผมลูกสนุกนะนี่เอาเป็นเอาไว้เตะได้แต่ผมก็แบบเอาไว้เตะได้จิ้ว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 แต่มันลอยไม่ขึ้นนะผมก็จะไม่เอามัน ลอยไม่ขึ้นใช่แล้วโอเค แล้วก็อ่ะเราเดี๋ยวเรามาใส่หีบกัน เออเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเราเอาบอลเลย์บอลอย่างเดียวพอ นะผมอ่ะเดี๋ยวเราสนามนี้ก็ เอาเป็นแบบกองสูงกองสูง สนามนี้ก็ให้เอาวอลเลย์บอลจากตรงนี้ นี่วอลเลย์บอลเอามาใส่เป็นชุดต่อ โอเคสามชุดก็เอามาเป็นชุด จืบชืบ ชืบแค่แถวเดียวพอนะผมเพราะว่าคนที่มาเล่นแบบผมมันก็ไม่น่าจะเอาไปทั้งหมดนี่หรอกมั้ง แต่ก็คือผมแบบก็คือผมพยายามที่ว่าจะไม่ให้คนตีกันไม่ให้คน แบบ ทำอะไรที่เกินกฎของในแมปนี้ผมคือผมไม่ชอบอ่ะเออ แต่ว่าถึงท่านผู้ชมจะทำแมปนี้พังยังไงก็ผมก็ไม่สนใจนะผมว่ามันเป็นเรื่องของท่านผู้ชมผมไม่สามารถห้ามได้ ใช่แล้วผมก็ว่าไม่สามารถห้ามได้นะผมท่านผู้ชมจะทำนู่นทำนี่ตีกันก็ว่ากันไปผมไม่สามารถห้ามท่านผู้ชมได้เพราะว่าถ้าถึงผมห้ามไป ท่านผู้ชมเหมือนมันยิ่งรั้นอ่ะเออ เข้าใจปะผมก็เป็นคนแบบนั้นแบบยิ่งห้ามแบบเหมือนยิ่งยุอ่ะเออยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุอ่ะ อะไรประมาณนั้นอ่ะผมก็เข้าใจก็คือแบบ แต่ผมก็จะสำรอง map เอาไว้ผมไม่ยอมให้ท่านผู้ชมมาทำ map ผมโดยที่ว่าผมแบบไม่ได้อะไรเลยผมก็จะสำรอง map เอาไว้ ทุกๆปีก็จะมี map นี้ออกมานะผมเป็นวันปีใหม่ทุกๆปีนะผมทุกๆปีถ้าผมทำทันเนาะโอเค อย่าพูดพร่ำทำเพลงนะผมต้องมีอะไรที่ต้องทำอีกเยอะเลยทีเดียวเชียวบาสเกตบอล บาสเกตบอลเนี่ย ผมมีอะไรต้องทำอีกเยอะแยะมากมายนะผมก็ต้อง หุบปากกันไปซะบ้างนะผมอืม ทำไม ผมอาจจะเห็นผมเป็นคนที่พูดมากนะผมอืมแล้วก็จริงๆด้วยนะผมนี่ เสร็จแล้วนะสำหรับที่ใส่กล่องวอลเลย์บอล ก็ เดี๋ยวเราไปฝั่งหนึ่งนะผมนี่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะไปฝั่งนู้นนะผมอ่าตามตามนี้เดี๋ยวผมก็มาตกแต่งที่หลังนะก็จะเป็นแบบ ผมทำเป็นฝั่งริมๆก่อนส่วนฝั่งตรงกลางผมค่อยมาทำ ฝั่งริมๆก่อน เนาะแต่ถ้าคนอยู่นี้ก็อาจจะหาบนไดไม่เจอนะผมเออไปหากันตัวเอง เนาะใครดูคลิปนี้รู้ทันทีว่าอยู่ตรงไหน นะผมไปหากันตัวเองเนาะ แบบผมว่าคนที่ดูคลิปเนี้ย ส่วนน้อยเลยที่จะเล่น Mini World เชื่อ ผมเชื่อ แล้วก็ในคลิปผมเนี่ยจะมีคนดูน้อยนะก็มีส่วนน้อยที่คนจะเล่น Mini World นะผมอืมส่วนน้อยเลยนะผมเพราะว่าเกม Mini World มันก็ไม่ใช่เกมดังนะครับผม ก็ไม่ใช่เกมดังอะไรขนาดนั้นปุ๊บแต่ผมแค่ชอบเล่นมาเฉยๆเออ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำร้านขายคงขายข้าวกันนะผมอืมอ่าเดี๋ยวเรามาขยับมาใกล้ๆหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวมันไกลเกินแล้วเดี๋ยวเราต้องเดินไปเดินมาเนาะ เดินไกลเออ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาแบบ เอ่อ ทำยังไงดีร้านค้าก็คือผมจะเอาแบบใครรู้จักไอ้ชายทะเลนั่นไหม บ่อทองหลามเออนั่นแหละผมจะเอาแบบนั้นมันจะมีร้านเนี่ยขายคงขายข้าวข้าวพงข้าวผัดข้าวผัดปลาหมึกชอบกินมากเลยเออ ทำไงดีอ่ะอืมมันมีร้านค้าหลายร้านไง ของบ่อทองหลามอ่ะเออ เออไม่รู้สิแบบไหนเอาแบบร้านค้าธรรมดาเนาะ ร้านค้าธรรมดาไม้มา ไม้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 สรงสแลบมาไม้หมด นี่ผมจะเลือกใช้ไม้ดำๆหน่อยนะผมชอบ แล้วก็นี่มา จึ๊บ จึ๊บ อะไรอีกดี เอ่อ ที่บ่อทองหลามมันก็จะแบบมีต้นไม้ต้นหนึ่งที่มันใหญ่ๆใช่ไหมที่ขึ้นมาเออตรงส่วนหนึ่งอ่ะ ใช่แล้วอ่ะเดี๋ยวเราก็จะแบบมาทำกันอ่ะเดี๋ยวเราก็ทำเป็นหน้าร้านก่อนหน้าร้านก็เป็นร้านร้านขายข้าวอะไรประมาณนั้นเว้นไปสิบบล็อกสิบบล็อกพอปะหนึ่งสองสามสี่ห้า แปดเก้าสิบปัก บริเวณนี้หนึ่งสองสามสี่ตรงนู้นสี่ปะ เอ๊ะเดี๋ยวตรงนี้กี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า สี่พอแล้วก็เว้นไปทางนี้ก็คือแบบไกลๆเลยนะผม เราจะทำเป็นบริเวณหน้าร้านห้องคงห้องครัวอะไรประมาณนั้น จึ๊บจึ๊บไปสักประมาณนี้นี่นี่ จึ๊บจึ๊บ โอเคประมาณนี้เนาะ นี่ก็จะแบบอยู่ริมๆนะผมใช่อยู่ริมๆหน่อย อาจจะเดินไกลหน่อยเพราะว่าบอกคงบอกตรงบ่อทองหลามอะ พวกร้านค้าก็จะอยู่ตรงริมๆนะผมแบบพวกร้านขายข้าวก็จะอยู่ตรงริมๆซะส่วนใหญ่จริงก็อยู่ตรงฝั่งนู้นนะมันก็จะมีวัดด้วย ผมก็เอาวัดไว้ตรงนั้นเลยจริงบ่อทองหลามวัดมันก็จะอยู่ตรง ใกล้ๆชายทะเลเลยนะผม จื๊บไปไปไป อืมสักมานี้ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บนี่ ก็จะได้แล้วสำหรับโครงร้าน ผมจะทำไปสองร้านนะผมร้านนี้ก็จะเป็นแบบเป็นร้านขายข้าวนะฮะแล้วร้านเนี่ยร้านข้างๆก็เป็นร้านขายนมขายน้ำอะไรก็ว่ากันไปนะผม ก็มาเดี๋ยวเรามาสร้างกำแพงกันเลยเออตรงนี้จะเป็นกำแพง เนอะอันนี้ผมเป็นกี่บล็อกอะหนึ่งอยากรู้อยากรู้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เดี๋ยวมันเบี้ยวอะมันเบี้ยวอะ จึ๊บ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  จึ๊บทุบไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่บล็อกสี่บล็อกจะมีตรงกลางปะมันจะมีตรงกลางไหมเพราะว่าผมจะกั้นไม้อีกส่วนหนึ่งเป็นห้องครัวแบบทึบๆนะอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นที่ห้องครัวแบบเปิดโล่งห้องครัวตรงเนี้ย เนี่ย เออหรือว่าจะ อีกอันหนึ่งเป็นห้องครัวเออหนึ่งอีกอันหนึ่งเป็นที่ร้านขาขายขายอ่ะหนึ่ง อ่ะ หนึ่ง เอ้ยเดี๋ยวนะมันต้องมีกึ่งกลางสิว่ามันเป็นสิบสี่ใช่ไหมสิบสี่คูณสองใช่สิบสี่ลบเจ็ดมันก็เป็นเจ็ดใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเรา หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดอ่ะมันต้องมีตรงกลางเชื่อผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดอ่ะตรงกลางคือสองอัน มันตรงกลางตรงไหนวะ โอ้ มันอยากได้ตรงกลางเข้าใจไหม แปลว่าต้องขยายบล็อกไปอีกบล็อกหนึ่ง ให้มีตรงกลางเดี๋ยวขอนับก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด จึ๊บจึ๊บหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสาม สี่ห้าเอ้ยมันเป็นเลขคู่มันไม่มีตรงกลางเออ หนึ่งต้องขยายไปบล็อกหนึ่ง มันน่าจะมีตรงกลาง มีตรงกลางหนึ่งจึ๊บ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  อ่ะน่าขอมีตรงกลางเถอะขอร้องหนึ่งสองสาม ปัก หนึ่งสองสาม ปัก หนึ่งสองสาม ปักหนึ่งสองสามเอ้ยนี่ไงตรงกลางโอ้โหกว่าจะได้ตรงกลาง เอาทุบตรงอื่นด้านอื่นออกออกไป เราไม่ต้องการมันหนังทราย I am a ทราย ที่จริงอันเนี้ยผมไม่ได้ทำเองเลยผมใช้อุปกรณ์ช่วยทั้งนั้นนะผมอืม แบบเป็นอะไรที่แบบโอ้โห คือถ้าผมสร้างเองด้วยมือนะป่าเนี้ย น้ำตกยังไม่เสร็จ น้ำตกยังไม่เสร็จเลย อืม น้ำตกยังไม่เสร็จเลย ผมสร้างด้วยมือน้ำตกยังไม่เสร็จ เชื่อผม น้ำตกอะยังไม่เสร็จอะ คือคือผมถ้าผมไม่ใช้อุปกรณ์อะเดี๋ยวผมจะมาสอนสร้างใช้อุปกรณ์อันนั้นอีกทีหนึ่งนะผมอืม ถ้าผมว่างๆนะผมแบบสร้างแบบใกล้เสร็จแล้ว แล้วผมแบบต้องการแบบสร้างแบบใกล้เสร็จแล้วแบบอยากอัดคลิปอ่ะเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการทำไอ้เจ้าตัวเนี้ยเครื่องเนี้ยเนี่ย เครื่องเนี้ย ไหนไอ้ตัวไหนตัวไหน นี่เนี่ยไอ้เครื่องเนี้ยเนี่ยเนี่ย เครื่องเครื่องเปลี่ยนภูมิประเทศเนี่ยเออ ผมจะมาสอนใช้ มันนะผมผมใช้จนชำนาญแบบ ชายหาดเนี้ย คือมันผมไม่ทำเองไอ้เจ้าไอ้เจ้าตัวนั้นอ่ะมันทำหมดเลยเว้ยทั้งน้ำทั้งน้ำทั้งทราย ทั้งแบบแต่เรือไม่เกี่ยวนะเรือนั้นผมสร้างด้วยมือ โอเค อ่ะฝั่งนี้ก็จะแบบเป็นทางขายของฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องครัวแบบ เป็นห้องครัวเลย ผมอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะวางเป็นไม้ไป กี่นาทีแล้วเอ่ยโอ้โหยี่สิบนาทีเพิ่งจะสร้างได้แค่ไอ้นั่น สร้างได้แค่อะไร สร้างได้แค่แบบ กรอบไม้กับ สร้างได้แค่กรอบของร้านกับอะไร กับ กับอีที่เล่นวอลเลย์บอลโอ้โหมันนานขนาดนี้เลยเหรอ ใครที่รู้ว่ามันนานเพราะอะไรก็ช่วยเม้นผมด้วยนะผมนะ โอเคมาเอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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 ผมจะโง่ทำไม มีเครื่องนี้อยู่เครื่องผมเครื่องนี้มันจะช่วยทำให้ผมสร้างได้ไวขึ้น จะเอาแค่ หก อันนี้แค่สี่เดี๋ยวอันนี้สี่ สี่ เปลี่ยนเป็นวัตถุ แป๊บหนึ่งคุณผู้ชม อ่ะ ตกแต่งธรรมชาติไม่ใช่ ตัวนี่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  นะผมอ่านแล้วท่านผู้ชมดูนะมันพริบตาเดียวพริบตาเดียวอันนี้ออกไป จะปังนี่ไหม มันจะช่วยผมสร้างเออแล้วเราก็สามารถลบได้นะเราไม่ชอบอะไรเราก็ลบได้เนี่ยแค่สองสามทีเสร็จสองสามทีเสร็จเลยนะผมอืมเสร็จเลย เสร็จเลยอืม จึ๊บ อืมโอเค โอเค เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันผมผมรู้สึกว่ามันมันไม่เป็นเหลี่ยมเลย ช่างหัวไป หกไปแล้วก็เออเป็นหก เป็นเจ็ดไป เจ็ดอืมไปสิเอาแปดก็ได้แปด แปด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 เออ แล้วก็เนี่ยเราก็สามารถสร้างได้แล้ว ปัง เห็นไหม เสร็จเรียบร้อย อืม อ่ะเราไปลบ เดี๋ยวเราจะลบพื้น ลบพื้น จึ๊บ จึ๊บ ลบพื้นออก ไปจึ๊บ อ่า เป็นแค่สิบ สูงสุดคือสิบเอ็ดบล็อกนะผม อืม สูงสุดคือสิบเอ็ดบล็อก สุดแค่สิสูงสุดคือสิบบล็อก สิบหกบล็อก เออ สูงสุดคือสิบหกบล็อก ว้าว เดี๋ยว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  เอ้าทำไมเป็นอย่างเนี้ย หนึ่งเอาดินก่อนไอแอมมาดิน ดิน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  ดินอยู่ไหนจ้าดินดินดินอยู่นี่ ถ้าผมไม่ใช้ถ้าผมไม่ได้ความช่วยเหลือกับไอ้เจ้าตัวเนี้ย ผมแบบ ป่านี้ยังไม่เสร็จ อืม ป่านี้ยังไม่เสร็จ ป่านี้ไอ้เจ้าตัว น้ำตกอ่ะ ยังไม่เสร็จอ่ะ เออ สองเดือนก็ไม่พออ่ะ เออสำหรับน้ำตกอ่ะต้องสร้างด้วยมืออ่ะ เออ แค่ภูเขาวันปีใหม่อ่ะ ก็แทบจะยังทำไม่เสร็จแล้วท่านผู้ชมเอ้ยภูเขาวันปีใหม่อ่ะ คือแบบเดี๋ยวทำเดี๋ยวผมจะพาไปดูก็ ไอ้ตรงจุดที่ผมถ่ายคิดว่าลงไอ้นั่นอ่ะ วันปีใหม่ เออเดี๋ยวผม ก็ตรงนั้นแหละ ที่เป็นภูเขางั้นแหละ ผมก็ใช้เครื่องไอ้นี่ช่วย มันเป็นเครื่องที่ใช้ดีมากนะผมดีมากเลย ดีมากเลยทีเดียวเชียว อืม อ่ะเดี๋ยวเราวางไป วางไป วางไปจุ๊บแล้วก็แมปนี้ผมจะแปะไว้ตรง ที่ว่าจุดเกิดนะ ผมโซนจุดเกิดเนาะว่า ให้เปิดแสงเงากับ เออเงาน้ำ ใช่ให้เปิดแสงเงากับเงาน้ำด้วย เพราะว่าถ้ามันไม่เปิดแสงเงากับเงาน้ำดูภาพจะดูแบบ เชยไปเลย ผมที่จริงก็ไม่เชยหรอก คือจะไม่เปิดแสงเงาก็ได้ นะผมจะไม่เปิดแสงเงาก็ได้นะผมเพราะว่าแสงเงาก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากแต่มันทำให้สวยงามเฉยๆแต่ว่าผิวน้ำผมแนะนำขอให้เปิด อืม เพราะว่าทำให้น้ำอ่ะ คือถ้าเราไม่เปิดผิวน้ำอ่ะ น้ำเนี้ยจะเป็นฟ้าๆไปเลย มันมันจะไม่ใสแบบนี้นะผม น้ำมันจะเป็นฟ้าฟ้าไปเลยอ่ะเออ แบบเป็นน้ำฟ้าน้ำเงินไปเลยอ่ะ มันจะแบบไม่มีความใส จะมองเห็นใต้น้ำได้แค่นิดเดียวนะผมอืม ก็คือก็ใครไม่ไม่ชอบเปิดเงาน้ำหรือว่า เอฟ พี เอส ชอบตกบ่อย ก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะผม เอฟ พี เอส ผมอ่ะ ก็คือจะใน map เนี้ยก็คือถ้า คือเวลาผมเปิด map Infinity ไม่ใช่ map นี้มันจะกระจายไปทั่วไป ฮะ เดี๋ยวนะ มาคนละสีเหรอ เอ้า เดี๋ยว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  มาคนสี อืม อืม โอ้โห ไม้คนละสีต้องมาแก้อีก โอ้ my god จุบลบมัน เดี๋ยวค่อยไอ้นั่นใหม่ จุบ อันนี้เดี๋ยวทุบเอา ทุบ อ่ะ ฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้ก็ลดเป็น เก้า เก้า โอเค จึ๊บ จึ๊บ ก็ว่าอยู่แต่ไม่น้ำไม้มันสีแปลกๆปะโถ โอ้โหเอ้ย อืม เออ เอาไม้ใหม่นี่ต้องไม้นี้ แม่ลืมอ่านชื่อ โอ้โห เดี๋ยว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  ข้อเสียของไอ้เจ้าตัวนี้ก็คือแบบ อืม ประมาณนั้นแหละที่ผมเพิ่งกด รัวไปเมื่อกี้ อืม เราก็ต้องมานั่งทุบ อืม เราต้องมานั่งทุบ บลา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 อะไรกันเข้าไป ได้ครับเนี่ยเนี่ยมันจะจะกดเดี๋ยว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  เนี่ยมันจะกดรัวเองนะที่ผมเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนูมันจะกดรัวเองทั้งที่ผมยังไม่ได้กดมันเลยแม้แต่ครั้งเดียว มันจะรัวของมันเองอะ โอ้โหอี ก็ไม่อยากจะว่ามันหรอกนะเพราะว่ามันช่วยผม มันช่วยผมอะเออ ก็ไม่อืมแต่มันก็แบบ คือผมยังไม่ได้กดแบบไอ้นั่นเลยอะเออ แล้วอยู่ดีๆมันจะกดให้ผมแล้วผมกดปิดไปแล้ว แล้วมันยังเปิดให้ผมอีกโอ้โหผีหลอกชัดๆโอ้ เกมนี้โวก็อาจจะมีจุดบั๊กค่อนข้างที่จะเยอะ เผลอๆเยอะกว่าเกม Minecraft อีกอืม เออผมยอมรับ เกมนี้โวมีจุดบั๊กเยอะ สุดๆเลย โอเคอืม ยี่สิบหกนาทีเพิ่งสร้างได้แค่เนี้ย โอ้โห บ้าตาย อืมทะเลาะกับตัวเองอยู่นะผมก็เลยจะสร้างได้แค่นี้ก็เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันแล้วกันเนาะอืมอืมจุ๊บ โอเคก็คือเวลาอัดคลิปอะ มันจะสร้างอะไรได้ช้าเลยอะช้า เออแบบจะสร้าง อะไรที่ได้ช้ามาก หนึ่ง เป็นลบ นี่กี่บล็อก จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อ่าฮะ จึ๊บ จึ๊บ เครอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืมอ้าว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 ก็ไปก็ไป จึ๊บ จืบ จืบเดี๋ยวเป็นใส่ บล็อก ก็แต่งจึบ จึบ จึบ จึบแล้วอย่าไป อย่าบ้าอีกนะเออ แหมถ้าบ้านี่แบบ อันนี้เราวางไปเราไม่ต้องสนใจมัน วางพื้นไปก่อนเลย จึบ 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 อ่ะวางไป ออกก่อนออกก่อน ปีนตรงนี้ โอเค เห็นไหมพลังของเจ้าตัวเนี้ย ทรงพลังจนหูบังคับแทบจะไม่ไหวอะเออ อืมพลังของพลังจริง โอเค เรากำแพงเราควรจะสร้างด้วยมือเราเองนะผมเราเราไม่ควรจะใช้เครื่องนั้น ใช่แล้วเราไม่ควรจะใช้เครื่องนั้น นะแต่พื้นอะเราควรเพราะว่าผมขี้เกียจมาทุบอยู่โอเคป่ะเราไว้เราทำกันต่อ จึ๊บจึ๊บ ก็อย่าลืมมาเล่นแมปนี้กันด้วยแล้วกันนะผมอ่ะเดี๋ยวถ้าผมเปิดแมปเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมา ลองเล่นแมปผมให้นะผมอืม แล้วก็ตอนเริ่มต้นจะมี ของเริ่มต้นให้ด้วยนะผมอ่ะส่วนของจบแบบ ก็คือที่ผมต้องให้สร้างดาบไว้เยอะๆเนี่ย เพราะว่าผมจะมีโซนตีมอน มีโซนต่อสู้ แล้วก็โซนแล้วใช่แล้วก็ที่ จะไปตีบอสด้วยแต่ถ้าที่จะไปตีบอสก็คือต้องผ่านในตรงนั้นไปก่อนใช่แล้วถ้าถ้าจะไปตีบอสนะผมอ่ะ ก็คือสามารถตีบอสได้ ใช่แล้วโซนลับ คือจะมีที่ไปแบบต่างดาวอยู่ก็ทีเดียวเป็นที่ตีบอส อืมจะเป็นที่ตีบอสเลยครับผมอ่ะ เราก็วางไป ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ไว้ เออก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยสำหรับนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายนะครับผม